ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมออกจากวังกกไฮ ที่เป็นที่ตั้งของฝายโบราณพันปี เวลา 17.10 น.ตอนนี้ก็ว่าเข้าไป เกือบ 17:30 40 ละเพราะว่าขึ้นเขามา ผมก็มาที่ บริเวณที่เป็นฐานบริวารปราสาทลูก สิ่งที่เห็นเนี้ย เมื่อปี 2554 เราได้เห็น ผมมากับลุงบุภา ลุงบุภาก็ฝัน ว่า ตอนเช้ามืด น่าจะเดือนมีนาคม ลุงบุภาฝัน ว่ามีแหล่งตัดหินมีตายาย คนโบราณมาตามประมาณ 30 กว่าคน เช้ามืดก็มาดูก็เห็นมอเตอร์ไซค์ มาเห็นแหล่งตัดงั้นพอมันเห็นที่หนึ่งเราก็เลยกระจายกันออกมา พอกระจายออกมาก็เห็นตรงนี้แหละก่อนเพื่อนเนี่ยก้อนนี้แหละ ผมมากับลุงบุภา พอเห็น แล้วเราก็เดินตาม แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีฝั่งนี้ด้วย นี่แปลว่า เป็นคู่ขนานไปนี่ ห่างประมาณ วากว่าๆเนี่ย คู่ไปเลย คำถามก็คือว่า พอมาถึง ตรงประมาณอีกสักหน่อยน่ะ มันหักขวาเลย หักมุมไปนู่น หักมุมไปนู่น แล้ว หักไปทั้งสองข้างเลยนะก้อนหินโบราณนี่เลี้ยงเลย ทีนี้ เราก็ได้ บอกทางผู้หลักผู้ใหญ่ ทางผู้ใหญ่บ้านทางพี่สันทางกรมศิลป์ก็มาดูกัน แล้วพี่สันก็อาจารย์สันสนธิบุญโยตยังก็มาจับพิกัดองศานั่นแหละ ปรากฏว่า มันตรงกันกับพระอาทิตย์ขึ้นเป๊ะเลย เดือนมีนา แต่ ถ้าหากช่วงธันวานี่พระอาทิตย์จะคล้อยไปนี่ตะเวนอ้อมเข้ามานี่ ตอนนี้มันเป็นวันที่18 19 20 21 22เนี่ยเป็นวันเหมายันกลางคืนนาน13 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ งั้นที่ตรงนี้แล้วเจอแล้วทำอะไรกรมศิลปากรเขาก็มีงบประมาณมานะแล้วก็มีอาสาสมัคร ที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์โบราณสถานเนี่ยก็มีงบประมาณมาช่วยกันทำสะอาดอยู่ ทีนานๆไปมันก็หมดงบประมาณนะ ทีนี้ มันก็จะปล่อยทิ้งร้างไปอย่างนี้ไม่ได้ก็โชคดีว่า ผมก็เจอทางได้พากรมศิลปากรมา ตอนที่ขุด สำรวจฐาน สะพานขอมที่ในเมืองก็เลยพามาดูแล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งปลูกสร้าง ที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คงจะเป็นคนโบราณ งั้น แล้วก็ที่ตรงนี้ท่านผู้ชมมาดู บริเวณนี้เนี่ย มันมีโชคดีมันเป็นแอ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไม่ใช่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเป็นแอ่งมันเป็นอยู่แล้วนะ ก็เลย แซะดูปรากฏว่าเห็นฐานเนี่ยเป็นแผ่นหินเรียงไป ผมก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขา ขนาน ไอ้กำแพงเมือง หรือเราผมก็ตอบไม่ถูก คือผนังอะผนังกำแพงน่ะ เตรียมฐานรากไว้แล้วตรงนี้ก็ปูพื้นหินไว้แล้วนะ ปูโน่นเลยนะเกือบถึงถนนดำเลยนะ เกือบถึงลาดยาง จากนั้นไปเนี่ยนับดูสิครับประมาณ 40-50 ก้าวนะแล้วผมก็เชื่อว่า มันอาจจะต้องมาถึงฝั่งนี้ อาจจะไปถึงโน่นก็ได้ เพราะยังไม่มีการสำรวจแต่ผม สันนิษฐานว่า บริเวณนี้เนี่ยอาจจะปูพื้น ด้วยหินไว้แล้วนะ เพื่อที่จะทำปราสาทนะดูสิครับเฉพาะผมเดินมานี่ก็ 40-50 เมตรละมาเนี่ย นะแล้วก็ไปนี่อีกไปโน่นอีกนั้นถ้ามันขึ้นจริงๆนะปราสาทหลังนี้ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ สกลนครมีของดีเยอะนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะ จัดสรรงบประมาณมาให้ทางกรมศิลปากรเขาสำรวจขุดค้นไหมคนอื่น ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับต้องให้กรมศิลปากรเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าหากว่ามีงบประมาณมาแล้วถ้ามีกล้อง เรดาร์มาบินสำรวจภูเพกเนี่ยโดย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเรานะครับ ผมคิดว่าเราจะเห็น อะไรที่อัศจรรย์ของเมืองสกลนครความลับเป็นพันปีจะถูกเปิดเผย หรือจะเปิดเผยรุ่นเรานี่บ่ ถ้าท่านผู้ชม อยากจะเห็นก็ ควรจะเลือก ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เพื่อมาพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เป็นจริงเป็นจังสกลนครเนี่ยอย่าลืมนะครับ ผมนะใส่เข้าไปสี่ธรรมเสมอ อารยธรรม ธรรมะธรรมชาติวัฒนธรรมสกลนครเมืองแห่งสี่ธรรมและหลักฐานที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือหลักฐานของ อารยธรรม ซึ่งเป็นรากเหง้าของพวกเรา ไปมันค่ำแล้วนี่จะ6 โมงเย็นแล้ว 18.00 แล้วถ้าเริ่มมืดเดี๋ยวเผื่อเดินขึ้นไปอีก เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้า วันนี้ก็ รายการลุยผ่านเลนรายการ ท้าวไซคำเลาะทีวีก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ